Very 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 good <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับพ่ออุ้มFootballLife เจอกันเร็วสักนิดหนึ่งนะบ่ายโมงกว่าๆก็ต้องมาเร็วสินะครับคู่อริที่รักของเราสถาปนาขึ้นมาเป็น แชมป์ คาราบาวคัพนะครับในฤดูกาลล่าสุด <laughs> เมื่อคืนนี้แหละนะครับ แม่รู้สึกว่า บางทีเรานึกถึงเนาะว่าคาราบาวคัพเนี่ย มันก็มาจากเครื่องดื่มคาราบาวที่เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศไทย นะครับพอไปเป็นสปอนเซอร์ในฟุตบอลถ้วยรายการของที่ประเทศอังกฤษ ผมรู้สึกว่า เหมือนมันเข้าถูกที่ถูกจังหวะครับ ถ้วยแชมป์ หรือว่าคู่ชิงใน ผมจำไม่ได้ว่าคาราบาวเนี่ยเขาไปเป็นสปอนเซอร์รายการนี้ตั้งแต่ปีไหนนะต้องขออภัยแต่เอาเป็นว่ารู้สึกว่า มันมีแต่ทีมใหญ่ๆที่ได้แชมป์ไป แมนซิตี้ เชลซีได้ไหมลิเวอร์พูล นี่ล่าสุดก็เป็นแมนยูมีแต่ทีมใหญ่ๆที่ได้แชมป์ไปถือว่า เรตติ้งดีเรตติ้งดีนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้พูดอยู่2เรื่องก็คือเรื่องของแชมป์แมนยูก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตามด้วยพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายที่สเปอร์ก็เข็นเอาชนะทีมร่วมเมืองอย่างเชลซีไปได้รักษา top four อย่างเหนียวแน่นนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ปีศาจแดงลงสนามแน่นอนครับมันมีความฮึกเหิมหลายๆอย่างนะครับทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นทั้งเรื่องของความมั่นใจที่เป็นมาอย่าง ต่อเนื่อง และเป็นมาอยู่พักใหญ่ๆแล้วจนตอนนี้ พูดได้เต็มปากว่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ลุ้นพรีเมียร์ลีกแม้ว่าคะแนนจะยังไม่ได้ไป จี้หลังอาร์เซนอลแมนซิตี้มากนักแต่ก็พลาดไม่ได้คือไอ้2ทีมบนนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันเพราะว่าแมนยูมาเต็ม ในยูโรปาลีกก็เพิ่งเคลียร์ จากฝูง ลาลิก้าอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตกรอบไปแล้วมันก็ส่งผลให้บาร์ซ่าเนี่ย ไปแพ้ทีมท้ายตารางอย่างอัลเมเรียด้วยเมื่อคืนเนี่ย 0-1 ก็ทำให้ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์ในลาลิก้าหรือเปล่านะครับจากเดิมที่บาร์ซ่ามีโอกาสทิ้งห่าง มาดริดออกไปเป็น10แต้มก็ ยังค้างอยู่แค่7แต้มเหมือนเดิมด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันอันนี้ก็น่าสนใจว่า บาร์ซ่าจะกลับมาเรียกสมาธิกลับมาได้เร็วขนาดไหน นะครับ แล้วพอแมนยูเขี่ยบาร์ซ่าตกรอบแน่นอนครับมันมีความฮึกเหิมมากมายส่วนนิวคาสเซิลเอง แม้ว่าผลงานในลีกจะถือว่าเป็นทีมหัวตารางทีมหนึ่งที่ผลงานยอดเยี่ยมเพิ่งแพ้ไป2นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือเสมอเยอะ มาเจอกันชั่วโมงนี้ทุกอย่างเมื่อเหมือนคลิปเมื่อวานที่ผมพูดเอาไว้คือแมนยูเป็นต่อทุกอย่าง สิ่งเดียวที่เราอาจจะคาดหวังให้มันเกิดปาฏิหาริย์หรือว่าเกิดความพลิกล็อกได้ก็คือเรื่องของ วาสนาของผู้จัดการทีมว่าใครที่จะมีวาสนาได้ชูถ้วยแชมป์ แรกกับสโมสรใหม่ก่อนกันซึ่งแน่นอนเอริกเทนฮากเคยคว้าแชมป์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอย่าง มากมาย แล้วก็พาอาแจ็กซ์สร้างเซอร์ไพรส์ในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะยังพาอาแจ็กซ์เข้าชิงชนะเลิศไม่ได้ก็ตามแต่ก็ บางปีก็ไปถึงรอบ 8 ไปถึงรอบรองนะครับตัวผู้เล่น ดังๆที่เขาสร้างขึ้นมานี่ก็กระจัดกระจายอยู่ในทีมใหญ่ในสโมสรยุโรปมากมาย จนผันตัวเองมารับกุมบังเหียนรับเผือกร้อน ต่อจากราฟ รังนิกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ช่วงแรกอาจจะยังมีปัญหาเนื่องจากทั้งปัญหาแคมป์ที่มันไม่มีความสงบ เรียกว่ามีคลื่นใต้น้ำสุดท้ายพอเคลียร์ประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดได้ แมนยูก็เหมือนเริ่มติดลมบนเพราะทุกอย่างที่เอริกเทนฮากทำเหมือนก็เอาเสี้ยนออกไปแล้วเอาหนามออกไปแล้วที่เหลือก็แค่รักษาแผลแล้วก็ทำให้ร่างกายมันดีขึ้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 น อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ แฟนปีศาจแดงก็พูดได้เต็มปากผมในฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็พูดได้เต็มปากว่าแมนยูลุ้นอยู่แล้ว4แชมป์ นะครับแม้ว่าแฟนแมนยูหลายท่านอาจจะมองว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวเชียร์กันไปทีละนัด ก็ถูกครับมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนผมปีที่แล้วผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลปีที่แล้วผมก็เชียร์ไปทีละนัดไม่ได้คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะต้องได้4ถ้ามันได้มันก็ว้าว ว้าวนี่เฮ้ยมันประวัติศาสตร์ ได้3ก็ว้าว ได้2ก็ยังว้าวอยู่ช่างหัวมันแต่ว่าแฟนลิเวอร์พูลมันก็ห่อเหี่ยวตรงที่ว่าเอ้ยพอปีนี้มันทำไมมันเหมือนซือฮัน ผมนึกออกแล้ว ว่าจะเปรียบเทียบฟอร์มของลิเวอร์พูลยังไงมันเหมือนสึนามิ ปีที่แล้วน้ำล้นตลิ่งขึ้นมาท่วมเรียกว่าใครก็ต้านไม่อยู่ พอมาปีนี้แม่งน้ำลดหวบลงไปนะครับ พี่ยันสวัสดีครับ เพราะนั้นก็ต้องชื่นชมเอริกเทนฮากชื่นชมปีศาจแดงนักเตะทุกคนเริ่มที่จะเล่นได้อย่าง เรียกว่าสมกับชุด Red Devil นะครับในสมัยป็อกบาในสมัย คนอื่นๆมันอาจจะมีพวกเสี้ยน พวกบ่อนทำลายอยู่บางคนนะครับพอเทนฮากเคลียร์ออกได้เคลียร์ขยะออกจากทีมได้มันก็มีแต่ความสดใสแล้วก็อนาคตที่รุ่งเรืองที่รออยู่ข้างหน้าเพราะนั้นไม่รู้หรอกครับอนาคตมันจะจบอย่างไร แต่นี่คือความภาคภูมิใจแฟนลิเวอร์พูลเองก็ควรจะต้องชื่นชมกับความสำเร็จของแมนยูนะครับส่วนแฟนแมนยูเอง วงเล็บบางคนวงเล็บบางคนนะครับใครที่เคยแซวลิเวอร์พูลใครที่เคยแซวทีมอื่นว่าเฮ้ย มึงแค่ได้ถ้วยน้ำพริกมึงยังแห่ฉลองกันทั่วเมืองเหรอวะ มึงได้แค่ถ้วยนี้มึงยังดูเหมือนกับว่ามึงได้แชมป์โลกเหรอวะ คือแฟนพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแฟนตลาดล่าง พอท้ายที่สุดแล้วพอปีนี้แมนยูได้แชมป์ พวกคุณก็แบบว่าโอ้โหหยิ่งผยองจองหองเพราะนั้นผมถึงบอกว่าทุกถ้วยรางวัลมันมีความสำคัญหมดไม่ว่าจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ ลิเวอร์พูลเองเหมือนกันผมก็พูดมาตลอดว่าถ้า ปีนี้ได้คาราบาวครับปีหน้าได้เอฟเอครับ อ่ะหรือบางปีได้ลุ้นแต่ไม่ได้เลยก็ช่างหัวมันอ่ะอาจจะได้ที่2ในลีกปีหน้าว่ากันไปคือให้มันได้ลุ้นทุกปีมีแชมป์ เล็กแชมป์น้อยแชมป์ใหญ่บ้างแชมป์เล็กบ้างติดมือทุกปีนี่คือ สิ่งที่ผมอยากเห็นกับทีมเชียร์ของผมก็คือลิเวอร์พูลแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าเอ้ยได้ปี2ปีเอารุ่นต่ำต่ำแบบต่ำแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเปรียบ JK กับเป๊ปเมื่อวานนี้นะครับเพราะนั้นต้องชื่นชมนะครับ2ประตูของ แมนยูเนี่ยได้มาจากคาเซมิโร่ที่ พ้นโทษแบนกลับมาลงเล่นก็ยังโชว์ฟอร์มเก่งต่อเนื่องนะครับได้ลูก set piece จากกราบซ้ายลูกชอเปิดมาคาเซมิโร่ขึ้นโหม่งเข้าไป นาทีที่33ก่อนที่ให้หลังอีก 5-6 นาทีนะครับมาคัสแรชฟอร์ดก็หลุดไปยิงนะครับฉลับบล็อก ผู้เล่นของนิวคาสเซิลนะครับผ่านลอริสคาริอุสอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเข้าประตูไป ก็เป็น2ประตูในเกมนี้นะครับครึ่งหลังเอ็ดดี้ฮาวถือว่าแก้หมากแก้ลำมาได้ดีแต่นิวคาสเซิลเนี่ยไม่คมครับผมยังพูดมาตลอดว่ากองหน้าของนิวคาสเซิลตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นพวกที่ สวยแต่รูปจูบไม่หอมอ่ะมันไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์หรือประสบความสำเร็จได้กับกองหน้าชุดนี้ นะครับ เมื่อคืนนี้แมนยูยิงเข้ากรอบเนี่ยถึงไปถึง9นะครับ แล้วลอริสคาริอุส ที่แฟนแมนยูอาจจะคิดว่าเป็นบ่อน้ำมันเนี่ย มันไม่ใช่หรอกครับ2ประตูที่เสียไปมันก็โทษคาริอุสไม่ได้ แต่ในครึ่งหลังหรือหลังจากที่แมนยูนำ 2-0 เนี่ยลอริสคาริอุสเซฟหลายลูกมาก ทำให้สกอร์มันยังอยู่แค่นี้ ไม่งั้นเนี่ยสกอร์อาจจะขาดลอยไปมากกว่านี้นะครับ ส่วนครึ่งหลังนิวคาสเซิลพับสนามบุกมากขึ้นครองบอลมากขึ้นแต่โอกาสยิงของนิวคาสเซิลเนี่ยมันเข้ากรอบไปแค่2ครั้ง ยิงหลุดกรอบไป7ยิงติดบล็อกไปอีก6ไอ้ติดบล็อกเนี่ยมันมีช็อตอยู่ช็อตหนึ่งน่าจะเป็นเชอริลตันยิงในเขตโทษนะติดบล็อกผู้เล่นของแมนยู ลูกนั้นเนี่ยถ้าไล่มาเป็น 1-2 ก็น่าจะสนุกขึ้นในช่วงท้ายแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องชื่นชมครับ แมนยูอาจจะโดน ใบเหลืองเยอะหน่อยหรืออะไรเยอะหน่อยแต่ท้ายที่สุดนั่นแหละครับทีมที่ทำประตูได้มากกว่าก็คือแชมเปี้ยนก็ต้องแสดงความยินดีกับแฟนปีศาจแดงด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจกับสาวกของทูนอาร์มี่ด้วยนะครับไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่านิวคาสเซิลกำลังก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาแล้วถ้ายังต่อยอดไปได้เรื่อยๆแบบนี้หากองหน้าพวกโป้งปิดบัญชีได้มากกว่านี้หาขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ แชมป์จะมาถึงนิวคาสเซิลในไม่ช้าไม่นานเป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับ อ่ะนั่นคือเรื่องของคู่ชิงคาราบาวคัพปีนี้แล้วก็ไปทิ้งท้ายพรีเมียร์ลีกครับเมื่อคืนนี้สเปอร์เปิดบ้านเจอกับเชลซีตอน 2 ทุ่มครึ่งก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ท็อตแนมที่ฟอร์มดีกว่าความมั่นใจมากกว่านะครับเอาชนะเชลซีไปได้2-0 ได้ประตูในต้นครึ่งหลังครับนาทีที่ 46 จากโอลิเวอร์สกิปนะครับเติมขึ้นมาเก็บแถว 2 ยิงเปรี้ยงหายเช็ดคานเข้าไปเลย แล้วก็มาได้อีกลูกหนึ่งจากแฮร์รี่เคนนะครับ2-0 ของสเปอร์เนี่ยมันทำให้เชลซีก็ยังค้นหาฟอร์มที่จะกลับสู่ การลุ้นพื้นที่ยุโรปยากพอๆกับลิเวอร์พูลส่วนสเปอร์ก็รักษาอันดับ top 4 เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น มีตอนนี้แข่งไปแล้ว 25 นัดมี 45 แต้มตามหลังแมนยูแค่ 4 แต้มถ้ามองตรงนี้สเปอร์สามารถมองอันดับ 3 ได้แน่นอนแม้ว่าจะแข่งมากกว่าแมนยู 1 นัดนะครับเพราะอย่าลืมว่าแมนยูต้องเล่นหลายถ้วยนะครับคาราบาวจบไปแล้วก็ยังเหลือ 3 ถ้วยคือพรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีกแล้วก็ FA คัพก็ยังอยู่ในเส้นทางสเปอร์ มีโปรแกรมน้อยกว่านะครับเพราะนั้นก็ดูแล้ว น่าได้ลุ้นสเปอร์มองถึงอันดับ 3 ได้เลยเช่นเดียวกันกับพวก ส่วนเชลซีเนี่ยยังอยู่ที่ อันดับ 10 นะครับมี 31 แต้มเท่ากับแอสตันวิลล่าอันดับ 11 นะครับแล้วก็ยังตามหลัง พวกเบรนท์ฟอร์ดไบรตันอยู่ 4 แต้มตามหลังลิเวอร์พูล 5 แต้มตามหลังฟูลแลมอันดับ 6 อยู่ 8 แต้ม แม้ว่าจะแข่งน้อยกว่า 1 นัดแต่ดูฟอร์มการเล่นแล้วก็โอ้โห เชลซีหนักนะครับ ไม่แน่ใจว่าความเชื่อมั่นในผู้จัดการทีมเกรแฮมพอตเตอร์มันสูญสิ้นแบบไม่เหลืออะไรแล้วหรือเปล่า หรือมันอยู่ในภวังค์เดียวกันกับลิเวอร์พูลก็ไม่ทราบได้ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีคือเพื่อนรักกันแล้วครับฤดูกาลนี้กอดคอกันไว้แล้วไปด้วยกันนะครับอ่ะ ก็ก่อนที่ สุดสัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์ที่4กุมภาเอ้ยกุมภาบ้าอะไร วันเสาร์ที่4มีนานะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่5มีนาคมเนี่ยนะครับมันจะมีโปรแกรมแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ นะครับ ลิเวอร์พูลมีเกมกลางสัปดาห์คืนวันพุธนะคืนวันที่1มีนาเข้าเช้าวันที่2มีนาลิเวอร์พูลจะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับวูฟก่อนที่ไปเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนยู2นัดต่อจากนี้สำคัญสุดๆกับลิเวอร์พูลอาจจะชี้ชะตาเลยว่าช่วงที่เหลือของฤดูกาลจะยังมีลุ้น top four ไหมถ้าเก็บแต้มได้3แต้ม6แต้ม ก็แน่นอนพูดได้เต็มปากว่ามีลุ้นแต่ว่าดูฟอร์มแล้วโอ้โหเจอวูฟก็เหนื่อยเจอแมนยูก็ต้องบอกว่ารากเลือดครับ Never give up ครับ You will never walk alone ฝากเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม FootballLife จวดทุกคลิปแน่นอนสวัสดีครับ